สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับรายการ มิสเตอร์ Hackzit Channel นี่แหละใช่นะครับนะโอเค วันนี้นะครับเราจะมาเล่นใน map เอ่อ The Maze Runner นะครับในเอ่อ Minecraft นะครับกับคุณ อะไรครับ คุณเอิร์ธ นะครับนะอ่าหรือใน YouTube ก็อ่าแบ็กมากเอ่อเกมเมอร์ทีวีใช่เปล่าวะ เอาตีทำไมวะ เออนะครับนะวันนี้จะมาเล่นใน map The Maze Runner นะครับนะ เอ่อมงกฎวงกฎเออวงกฎมฤตยูนะครับนะโอเคนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปเอาของก่อนนะครับนะ ในนี้มีอะไร โอ้โห เนื้อห้าอ่าอันนี้อะไร เอามาแม่งให้หมดนะ โอเคกล่องของใครวะ อะไรเนี่ยมิโนอัลบี้ อะไรเนี่ย เธอเธอลิซ่า โอ้โห
ขโมยให้หมดเลย
<laughs> โทมัส โทมัส นี่มันกล่องของโทมัสไม่มีอะไร เฮ้ยเฮ้ยอย่าตี เออ อยากโดนกระทะเหรอ อยากโดน ชิบหาย โดนโด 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 ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โรนัลโด โรนัลโดอ่ะมึงโรนัลโดอ่ะคีโดอ้าย ไม่ไหวแล้วเว้ย จะออกจากที่นี่ เบื่อคนบ้าว่ะ เออเหมือนกับมีคนบ้ามาร่วมเดินทาง
เอาไปก็ไม่รอด เอาไปไปเอาดาบไปเอาดาบคืน
เออ ไม่เว้ย ไม่เว้ย เฮ้ย งอนละ เออบนหัวมีอะไรวะ เฮ้ยดูดูดูบนหัวดิ บนหัว บนหัว เออ นั่นแหละ
เฮ้ย อะไรวะ
ไปละ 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 เออ ต้องออกจากที่นี่ให้ได้นะครับนะ
อันนี้ก็มีอะไร
ผมบอกเลยเราจะไม่มี part นะครับนะ อ่า คือ part เดียวจบนะครับนะ อ่า เราจะรีบออกจากที่นี่นะครับนะ โดยเร็วนะครับ
หาของได้ง่าย
โอเครีบวิ่งเลย
ดูดิ
อ่า ผมเป็น เอ่อ โทมัส เอามินโฮมาดิ มินโฮ มินโฮ ไปฟาร์มของ มินโฮ มินโฮ ตามมามินโฮ ซอมบี้อะไรเป็นอะไรอะ
เออเป็นไร
เอา มอง ไปละ มินโฮไปก่อนละ เฮ้ย
เนสมีโทได้เลเวล
มินโฮไปก่อนแล้วนะ มินโฮ ตามมาเร็ว มินโฮ
มีโทจะโผล่ของ
จะออกไปที่นี่ไหม เออ มาแล้ว โซกามาแล้ว โอ้โห Enderman
โอ้ยโซกา
Enderman โซกาตามมา โอ้โห ชิบหาย ถอยหลังก่อน ถอยหลังก่อน ถอยหลัง อย่าปึ้ง อย่าปึ้ง เอ้ย โซกา โซกาเหรอมึงโซกาเหรอ
ดาบก็มีไม่ใช้
ไม่รู้ซะแล้วว่ากูคือโทมัส
ดาบก็มีไม่ใช้
นี่เรียบร้อย กูคือโทมัส ผู้ปราบโซกา อ่า ถ้าใครดูหนัง เอ้ย เอาชิบหาย เอ้ย ว่าแล้วมึงต้องมาลอย นี่ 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 เป็นไงล่ะมึง <laughs> ถ้าใครดู เอ่อ หนัง The Maze Runner นะครับ ก็จะรู้ว่า เอ่อ โซกาคืออะไรนะครับนะ อ่า เฮ้ยจะ โอ้โหวัว <laughs> วัวใส่แว่นดำ อย่าบอกนะว่า ชอบ smoke weed every day <laughs> แว่นดำอย่างนี้ smoke weed every day แน่นอนนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมินโฮมาเร็วมินโฮไปทำอะไรข้างล่างอะมินโฮ เอาเอามินโฮทำอะไรเฮ้ยเอากล่องคราฟไปด้วยมินโฮเผื่อไปคราฟของ
เอากล่องดนตรีไปด้วย
<laughs> จะเอาไปฟังเหรอมินโฮ เอ้ย
เมลันเนอร์เถื่อน
เอาไปหมดเลย โอเค ผมไปก่อนละโทมัสขอวิ่งนำหน้า เอาละโทมัสผมว่าโทมัสบอกว่า
เออสมบัติต้องให้มินโฮก่อนเนี่ย
โทมัสบอกว่าเดินช้าเกินไปว่ะปีนตรงนี้ก็ได้แล้วมั้ง แล้วก็โดดไปฝั่งนี้เอ้ยไม่ได้ <laughs> ลองดูครับลองดู มินโฮลองดูมินโฮ <laughs> มินโฮลองดูกระโดด ไม่ได้ ไปไปไปเข้าเวลามินโฮ เอาแล้ว เราจะไปทางไหนดีเอาแล้วเอาแล้ว
กินข้าวกัน
อะไรอะ
หิวข้าว
มินโฮหิวข้าวแล้วเหรอมินโฮเอาเอามินโฮทำอะไร เอา เอามินโฮ มินโฮทำอะไรอะมินโฮกินข้าวทำไมไม่กินอย่างนั้นวะ เออไมครับก็แปลกนะครับคนสร้าง
หิวแล้ว เอา
กินข้าวมันมองหน้าเฉยๆแล้วก็กินแล้วก็มีเศษอะไรออกมาไม่รู้นะครับนะ
มินโฮวิ่งเร็วเว้ย
<laughs> มินโฮวิ่งเร็วจังเลยมินโฮรอก่อนมินโฮ
อุ้ยเจอยายโสกา
ไหนยายโสกา
นี่นี่นี่
ไหนวะ
นี่ดูนี่ดูในมือ
ไหนวะ เฮ้ยนั่นมันยายโสกา
มันตกตรงพื้น
มันเป็นลางไม่ดีแน่นอน ผมว่าเราว่าเราไปผิดทางแล้วน่ะ อ่าเราต้องไปตาม stage ถ้าใครดูหนัง Maze Runner ก็จะรู้นะครับ อ่า
มั่ว
ตามมาทางนี้เลย เฮ้ยตามมาทางนี้เลยมินโฮผมรู้ผมรู้ อ้าวมึงนำแล้ว
เอาตัน
บอกแล้วบอกแล้วมึงไม่เชื่อ กูรู้ทางนี้ทางนี้เอ้ยโซกาโซกาผมว่าโซกาตีทำไม ตีตีมินโฮเพื่อนกู เฮ้ยป่ะมินโฮป่ะเออ
ใครกันแน่ตีกัน เอ้ากลับมาทางเดิม
เอาชิบหาย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กลับมาทางใหม่
เริ่มหลง ตรงไปเลยมินโฮตรงไปเลยมินโฮตรงไปเลย
เฮ้ยเจอโซกายตัว
โอเคเลี้ยว เฮ้ยไหนโอ้โซกานี่วะ
เอ้า อุ้ยเจอคลิปคลิปมาจากไหนวะ
เอ้ย โซเอ้ย คีบคีบอ่ะ
อ่า
เฮ้ยมันยังไม่ระเบิดว่ะคีบเป็นดำเออเออเออ
อ่า
อย่าให้มัน
อย่าเออ
เออเออ
ยิง
เฮ้ยตัวอะไรอยู่ข้างบนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมันมันลอยมันตกลงมาดีกว่าจะได้ของ เอาไปไหนแล้ววะ
โอ้ยหิวข้าวอีกแล้ว
เฮ้ยมันตกตรงนั้นแน่นอน
หิวข้าวอีกแล้ว
มันตกตรงนี้เนี่ยเจ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้า
Maze Runner มี skeleton ด้วยเหรอวะฆ่ามันฆ่ามันมิโนโอเค
โหหิวข้าว เฮ้ยเดี๋ยว
ซอมบี้มันตกมาทางนี้หรือเปล่านั่นไง
หยุดพักก่อนหยุดพักก่อน
อยู่ตรงไหนไอ้เฮียไม่ใช่ซอมบี้มันคือสเกล
หยุดพักก่อนหยุดพักก่อน
สเกลไม่เอาไม่เอาเราต้องรอดให้ได้
หลบหลังกำแพง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดพักกินอาหารฟังเพลงฟังเพลง
ฟังเพลงเหรอไหนมันฟังได้ไหม
โอ้ย
เออวะฟังได้
เย่
เย่เย่ทุยนี่ครับไปไปเถอะไม่ต้องมาฟังเพลงเลย
เที่ยว ชิว
เฮ้ยใช่
เอาไปไหน
ไม่มองข้างบนข้างบน
เออมีโทรกินข้าวอยู่
ข้างบน
โอ้ตอบ อะไรวะ
รีบหนีกันเถอะที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วกูไม่มีเลย
เฮ้ยเชี่ยเชี่ย
กูไม่มีข้าวแดกแล้วมิโนขอข้าวแดกหน่อย
เออ มีโทรมีเขียน อ่ามามามา
มิโน ตามมามิโน
ไม่ให้เลย
มิโน กูรีบวิ่งติด speed แล้วกูเอ้ยรู้สึกว่าทางนี้ต้องเป็นทางออกแน่นอนเฮ้ยหรือว่าทางเดิมวะแม่นใช่จริงๆด้วย
เอ้ยมีโทรหลง เลยตามมาตามมา
ตามมาทางนี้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 
ตามมาจำได้จำได้
ทางนี้อยู่แล้วทางนี้อยู่แล้ว ตามมาเถอะหน้า มิโนตามหลังมาโอ้ยไม่ไหวแล้ว
เอ้ยจำได้ทางนี้เลย
เริ่มหิว
ทางนี้แหละทางนี้เออ
ต้องไปทางนี้
กลับได้แล้ว
โอเคทางนี้แหละโอ้กูหลงแล้ว
ทางนี้แหละ กลับได้แล้ว
เฮ้ยมาทางนี้ โอเคมาทางโอเคมันมีธนู skeleton อยู่ตรงนี้
ทางนี้ทางนี้
อะไรวะ
ทางนี้ทางนี้
เอากลับมาทางเดิมโอเค รอดเฉย
อุ้ยเชี่ย อะไร
ตัวอะไรวะ
เต็มเลย
แบบไม่โดดด้วย
อ้าวเจอโชว์ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวทอมัสไปช่วยเดี๋ยวทอมัสไปช่วยนี่นี่เป็นเรียบร้อย
จ่อเชี่ย
เฮ้ยมีเอาจะ
ไอ้นี่มีคนติดเชื้อด้วยเหรอ
ชิบกาย เฮ้ยมันมาแล้วหนีเร็ว
กาก
หนีเร็ว เดี๋ยวขอเอา ขอเอานี่ก่อน
ได้ละ
ข้าว เพื่อไปแดก
ได้แล้ว
จะเอาข้าวไปทำขนมปัง
เดี๋ยวไปต่อข้าวกิน
แล้วก็เอาไปแดก ในวงกต มันจะได้มีของกิน
ในวงกต
โอเค
อย่าแย่งข้าวกู
ไอ้เหี้ย เฮ้ยกล่องคราฟอยู่ไหนกล่องคราฟโอเควางปึ๊บโอเคได้อันเดียวเอง เฮ้ยพอกินได้ โอเคพอประทังชีวิต
เดี๋ยวได้อันเดียว ได้ <laughs> เดียว
เรารีบไปดีกว่าปะ
ไป
เฮ้ยจะเฮ้ยได้เห็นนั้นไหม นั่นมันซอมบี้หรือเปล่า
เชี่ยเชี่ยแล้วไง
ซอมบี้เปล่า
เฮ้ย เฮ้ยสเก็ตทัน
เฮ้ยซอมบี้จริง skeleton เหรอเฮ้ย skeleton smoke weed every day เกาะมันอะเฮ้ยช่วยกันตีช่วยกันอ้า เปิดกดออก
นะ
เฮ้ยดูนั่นสิ skeleton มันกำลังงงๆอยู่อะเราก็ ค่อยเก็บของแล้วก็ไปโดหลังมันดีกว่าเอ้ยจะ
จ้า
เฮ้ยคุณเป็นตัวล่อก่อนคุณเป็นตัวล่อก่อนเดี๋ยวผมใช้มือเปล่าตี โอ้โหปิวปิวเอาเอาหนาไปตี เอาข้าวไปตีเอาข้าวไปตี ข้าวมีคุณค่าหนีเรียบร้อยของแต่งกูขอ
ตายแล้วเย้ เย้
กูรวยแล้ว โอเคนี่มันกระดูกโอ้โห ของกินทั้งนั้นเฮ้ยเราฆ่าวัวเพื่อเอาอาหารดีกว่า
ได้แล้วได้แล้ว
เอาเอาเอา
ฆ่าไปแล้ว
ไหนไหนไหนขอเนื้อหน่อยจะตายหายอ๋อตายแล้วเนาะลืมโอเค
ตายแล้ว ไปไปขึ้นไปบนหอ
เรียบร้อยครับ เราเป็นสาย smoke weed everyday แล้ว
ไปขึ้นไปบนหอ
ปะ เรารีบออกจากที่นี่กันเถอะไม่ต้องขึ้นไปบนหอละปะ มินโฮมาเร็วมินโฮ
ไม่มีโทรชื่อเต็มเลย
ปะ มินโฮตามมาเถอะนะโอ้โหมินโฮโคตรเท่ เราเป็นสาย smoke weed everyday
เนี่ย
<laughs> มา
เอ้ยมินโฮอยู่ข้าว
ผมว่าเราไปทางซ้ายแล้ว
เอ้ย มินโฮอยู่ข้าว
เราไปทางขวาบ้างโอเคไปทางขวาแล้วกัน
เอ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งมินโฮบอก
แล้วก็ซ้ายโอเคแล้วก็ขวาเฮ้ยเจอ
นี่
<laughs> ตกใจจริงตกใจจริงตกใจจริงๆอันนี้ตกใจจริงนะอ่าผมไม่ได้ acting นะมันเป็นเออมันเป็น เขาเรียกว่า moment นะครับผมตกใจจริงๆเลยนะครับผมบอกไว้เลยนะครับ
มินโฮโดเลเวล
เฮ้ยอยู่ดีๆก็โผล่มาไอ้จมูกโต เฮ้ย
เอ้ากลับมาทางเดิม
เขาสตกใจเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหรือว่าทางนี้เป็นทางออก เฮ้ยผมว่าทางตันแน่นอนครับ ตัน
ทางเดิมนี่หว่า
ตัน โอ้ยทางเดิมเริ่มหลงแล้วอ่ะ รู้สึกว่า เริ่มหลงแล้ว
เอ้าตรงนี้ก็ทางเดิม
เออน่าตามมาเถอะน่า เฮ้ยเราไปทางนี้แล้วเราไปทางนี้บ้างโอเค ตามมาตามมามินโฮตามมา
ลูกอะไรวะ
ตามมามินโฮ
ตกลงใครนำทางนะ
ผมนำทางเองโทมัสนำทาง
มินโฮสาในหนังมันสร้างแผนที่ตั้งสิบปี
ไปทางนี้นะ หนึ่งปีไม่เหรอ
สิบ
สิบอ่ะ
เออ
กูนำทางเองโทมัสเพิ่งมา
ไอ้บ้าทำไมนำทางมาทางตันตลอดเลย
ขอนำทาง ทางนี้ไหมแม่ง <laughs> โอ้
เอ้ยเพื่อน
อะไร
ให้นำทางแทนเถอะ
<laughs> ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยทางอะไรเนี่ยทางอะไรเนี่ย
มินโฮบอกไม่ไว้ใจมัน
แม่งทาง
โอ้ยเย้
ทางอะไรก็ไม่รู้
ทางตัน
ทางตันเนาะโอเค
อ๋อยังไม่ตัน
เราเริ่มหลงหลงกับที่นี่แล้ว
ทางนี้ทางนี้
ผมเราว่าเราเอาต้นไม้แล้วก็มาต่อต่อต่อขึ้นไปดูไหม
ทางนี้ทางนี้ เออ
<laughs> ง่ายสุด
มาขุดดินขุดดิน
เออว่ะ
<laughs>
นี่มันไม้ครับนี่ว่ะเริ่ม
วิธีการโกง
นี่มันไม้ครับ
เอ้ย เพิ่งรู้
ไม่ใช่เรื่องจริง
<laughs>
เพราะฉะนั้นเราจะขุดดินแล้วก็ต่อขึ้นไป
เอาพี่ไม่เห็นมีเลยสักคน
<laughs> เอาพี่เฮียกูเพิ่งรู้ <laughs> ไอ้เฮียขุดดินครับขุดดินตอนนี้ได้สัก อืมสองพอใช้ได้โอเค
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
อืมพอใช้ได้
ไป
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
สี่ห้าหกเจ็ดเอา เจ็ด แปด
เอ้ยถึงแล้วเอา
เก้า เก้าสิบโอเคถึงพอดี
เฮ้ยมี skeleton ด้วยเอา ไปดูนี่ดูนี่
<laughs> ผมว่าทางออกอยู่ตรงนั้น <laughs> ทางออกอยู่ตรงนั้นจริงๆด้วยกูโง่ดันโอเคเราลงไปกันเถอะ
นั่นตรงนั้น ไอ้ไม่มันไม่มีอันนั้นนะ
ไว้ลงไปแล้วลงไปเดี๋ยวมันจะไม่ใช่การ อ่า เอ่อเล่นเขาวงกตที่แท้จริงนะครับเขาวงกต เราต้อง
เฮ้ยหา
รอดในเขาวงกตไม่ใช่มา
โทมัสหายไหน
เฮ้ย อะไรอะอะไรอะไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยโอเคครับ
อ่ะ ลง stage ไหน
เอ อ stage ไหนก็ไม่รู้โอเคเรามาทางนี้แล้ว
ทำไมไม่มีโสกาเลยวะ
เหมือนเราโง่มาตั้งนาน สงสัยโศกาแม่ง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงรู้แล้วรู้แล้วรหัสอ้าว
ตายห่าหมดละ อะไรอะไร
ไอ้ใหญ่แมงมุมไอ้โสกา
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่าทางออกต้องอยู่แถวๆนี้เฮ้ยเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้
อะไรวะเอ้าท่านอะ
เรียบร้อยเอ้ย ดูดิเออเหมือนในหนังเป๊ะๆเลยว่ะโอ้ย ทางนี้ใช่ไหม
เฮ้ย
เรียบร้อย
เอ้า
เออ
ผ้าโครงกระดูกใครมาตอกทิ้ง
อะไร <laughs> อะไรวะ
อะไรวะ
ทำอะไรไปทำอะไร สงสัยอันนี้จะเป็นรูปอันผู้หญิงแน่นอน
ตื้อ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 
<laughs> โอเคออก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโทมัสมานี่กัน
Tag for download my map Maze Runner Search อะไรไม่รู้นะครับนะ อ่า <laughs> เอ้าไปตอกทำไมนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่มาเล่นใน map Maze Runner ครับก็
ในเมื่อมันจบแล้วใช่ไหมโทมัส
อ่าวันนี้ก็ขอลากันไปก่อน
แกต้องตาย
bye จ้า เฮ้ย มินโฮมึงเป็นอะไรวะ โอเค bye ครับ